เอาล่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับผม MisterSixth แล้วเราก็อยู่กันในเกม Ark Survival DLC Genesis ตอนที่ 4 กันแล้วนะครับทุกคน ว้าว ผมไปทำการฟาร์มเหล็กกับสิ่งต่างๆ นิดหน่อยมาพอสมควรเลยครับ ก็โอ้ก็1เวลอะจากเวล 99 เกือบ100เป็นเวล 101 เลยนะครับ ก็ไปเก็บกู้ของกลับมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็วันนี้เราทำอานสไปโนมาครับ เพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้นะครับว่า Genesis ทั้ง part 1และ part 2เนี่ย การทำ quest นะครับถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นหลักเลย การทำ quest จะปลดล็อกของนู่นนี่นั่น แล้วก็ไปถึงบอสเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะตะลุย quest กันยาวๆทั้งในและนอกรอบเลยนะ แต่ว่าอย่างที่ทุกคนเห็นไปใน part ที่แล้วนะครับ เราจะโดนตัวเล็กตัวน้อยตอดอยู่เรื่อยๆเลย ถ้าเราขี่ไดโนเสาร์ที่เป็นประเภทตัวเล็กนะ เพราะฉะนั้นผมเลยจะไปจับสไปโนนะครับ เพราะว่าข้อแรกเลยคือ biome นี้เนี่ยมีส่วนประกอบสำคัญคือน้ำนะครับ เพราะฉะนั้นสไปโนก็จะได้เปรียบค่อนข้างมากเลย แล้วก็การทำ quest เนี่ยก็ต้องพึ่งพาความรวดเร็วพอสมควรเลยครับ เพราะฉะนั้นสไปโนจึงเป็นคำตอบที่ดีที่สุดสำหรับผมเลยนะ ส่วนบ้านนี่เดี๋ยวก็จะมาต่อกันนอกรอบนะ เพราะว่าแผนที่วางเอาไว้เนี่ยมันจำเป็นต้องใช้พวก obsidian อะไรด้วยนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปฟาร์มกันอีกหน่อยนึง แล้วก็ส่วนพวกตัวบินนะครับ อันนี้ผมไปหาข้อมูลมาแล้ว เราไม่มีความสามารถพอที่จะจับได้ณตอนนี้นะครับ แล้วก็ยังไม่รู้ด้วยว่าจะสามารถจับได้เมื่อไหร่ เพราะว่าน้องออกจะแบบว่ายากมากๆเลยนะครับ ใน map นี้นะครับเป็นที่น่าเสียดายมากๆ ใน Genesis 1 เนี่ยไม่มีน้องหอยทาก เพราะฉะนั้น <laughs> เราก็ต้องใช้น้องกบฟาร์มกันต่อไป โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เราไปลองหาสไปโนจับสักตัวหนึ่งก่อน โอเคครับคุณผู้ชม อันนี้ไม่หาแล้วจริงๆ ผมหามา3ชั่วโมงอ่ะวนทั่วเลย3ชั่วโมงนะครับ ทั้งลองกระโดดขึ้นที่สูงจนโดนไอตัวที่มันเกาะอยู่ข้างบนที่เหมือนแมงมุมฉกจนติดบั๊กไปเนี่ยเห็นบั๊กข้างล่างไหมครับ นั่นแหละ ตอนแรกว่าท้อมากๆแล้วนะครับ แต่ก็ผมก็เลยตั้งไว้ว่าอ่ะหาอีก15นาที เกือบหมด15นาทีที่ตั้งไว้ ผมก็ได้เจอแล้วคุณผู้ชม แต่ผมก็คงเดาว่ามันก็คงจะคุ้มค่าหรือมั้งครับ เพราะว่าความพยายามไม่เคยทำร้ายใครนะ เหมือนผมจะเห็นสไปโนเลเวล150 นี่ไง เห็นไหมสไปโนเลเวล150 กับสมัยแบบโอ้โหเล่นจนเบลอร์แล้วกูสไปโนเลเวล150 อยู่กับสไปโนเลเวล60 นะครับ ทีนี้เนี่ยผมต้องดูว่าผมจะทำยังไงดีให้น้องเข้ากรงมาได้ แปะอันนี้ไว้ กับอันนี้ เฮ้ยทุกคนผมไม่เอาเนื้อไอ้นี่มาด้วย ไอเนื้อรอมูตันอะโอเคมันตีเราโดนนะ เราต้องรีบรีบรีบปิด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 โอเค เฮ้ยหลุดเหรอหลุดเหรอเฮ้ยจริงปะเนี่ย โอเคโอ้ยต้องหนีออกมาก่อนโอ้โทปอน้อง 8,000 อ่ะเอาไงดีอ่ะผมไม่มีประตูสำรองอะดิแล้วถ้าผมอยู่ตรงเนี้ย เออ โอเคตรงนี้อาจจะได้นะครับโอ้เราลืมเอาไอ้นี่มากับดักหมีอ่ะ เฮ้ยทำไม ค่าสลบขึ้นน้อยจังอ่ะเฮ้ยจะพอไหมวะเนี่ยโอเคเราต้องพยายามยิงให้โดนหัวเข้าไปครับ 1K แล้ว 1K แล้วเป็นไปได้แล้วเนี่ยอย่างงี้เป็นไปได้ ถึงมันจะเป็น3 ชั่วโมง แต่ก็ได้เวลตันเลยผมว่าก็คุ้มค่ามากพอสมควรเลยเนี่ยเฮ้ยจะว่าไปน้องนี่สีเขียวด้วยนะเนี่ยเข้ากับช่องมิสเตอร์ซิกเลยเนี่ยว้าวนี่มันพรหมลิขิตชัดๆเหมือน3 ชั่วโมงที่ผ่านมานี่คือบททดสอบนะครับว่าเราจะคู่ควรกับน้องไหม <laughs> โอ้ตัวนี้ผมคงจะต้องรักษาไว้อย่างดีเลยโอ้โหแล้วดูจากตรงนั้นนี่ damage ค่อนข้างสูงมากเลยนะครับลงตั้ง26เวลเฮ้ยเราต้องภาวนาไม่ให้ตัวนั้นมาเนี่ยคือผมไม่อยากให้น้องมาล้มตรงนี้ดิผมว่าผมต้องล่อมาสู้ก่อนแล้วแหละต้องเอาตัวหนึ่งออกก่อน ถึงจะเสียดายแต่ก็ไม่เป็นไรโอ้ค่าสลบน้องขึ้นยากจัดอ่ะเฮ้ยตบรัวเกินตบรัวเกินเฮ้ยตบรัวเกินเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยต้องหนีต้องหนีก่อนต้องหนีก่อนต้องหนีก่อนน้องตบรัวเกินไปต้องวิ่งกลับว่ะโอ้ยโอ้ยเจ็บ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 เนี่ยเจ็บเนี่ยโอเควิ่งกลับหน้าผาแล้วก่อนรอดปะรอดแล้วปะ โอเค แบบนี้อาจจะมีลุ้นแล้วครับเฮ้ย5,000กว่าแล้ว แต่ผมกลัวว่าถ้าถึงสัก 7,000นี่น้องน่าจะวิ่งหนีแล้วนะครับตอนนั้นแหละจะเป็นปัญหาที่ใหญ่ของเราแล้วว่าเราจะทำยังไงต่อดี เฮ้ยน้องเริ่มวิ่งหนีแล้วว่ะ โอเคเราอาจจะต้องวิ่งตามป่ะทิ้งน้องกบดีไหมเนี่ย ไม่เอาดีกว่า เอาน้องกบไปด้วย โอเคน้องยังเหวออยู่นะครับน้องยังเหวออยู่โดนอยู่โดนอยู่ เฮ้ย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 พึ่งดิไม่เอาไม่เอา เฮ้ยโอ้ยโอ้ย อะไรเนี่ยเฮ้ย เก๋เก๋ ผมว่าผมต้องเคลียร์พวกนี้ก่อนวะ หรือว่าไม่ต้องวะ ไปไล่ตัวนู้นก่อนแล้วกันค่อยไปเคลียร์ตัวที่อยู่ใกล้ๆครับเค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 ใกล้ใกล้สลบแล้วใกล้สลบแล้วใกล้สลบแล้วโอเค 8.2K แล้วน่าจะใกล้แล้วครับ 8.3 แล้ว 8.3 แล้วเฮ้ยตีโดนนกกบอีก อย่าเพิ่งสลบนะเว้ย เออเออโอเค ไปเอาสลบแล้วโอเค ทีนี้น้องจะโดนตอดไหมอะ อย่าตอดนะอย่าตอดน้องนะขอร้องแหละ เฮ้ยไอ้นี่มีเนื้ออยู่หนึ่งอัน ได้ปะวะ Taming Effect ยัง 100% อยู่โอเค แสดงว่าน้องไม่โดนตอดเราต้องออกมาไกลหน่อยเฮ้ยผมจะได้สไปโน150จริงเหรอเนี่ย สบายใจเดี๋ยวถ้าผมพาน้องสไปโนกลับบ้านได้แล้วเนี่ยผมอาจจะน่าจะรีเกมหนึ่งรอบแหละเพื่อเอาไอ้ข้างล่างที่บั๊กออกครับ น้องน่าจะตื่นมาเวล200กว่าเลยนะครับ น่าจะ200กว่าเลยอ่ะ220หรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวต้องดูก่อนนะครับอาจจะ220หรือ210นะครับ แต่ดีใจแฮะเดี๋ยวเราขี่สไปโนกลับเลยไหมแต่น้องค่าสลบขึ้นยากมากจริงๆนะ โอ้โห ผมไม่คิดว่าจะขึ้นยากขนาดนี้เลยครับ น่าจะยากกว่าสไปโนธรรมดามากๆเลยนะปกติยิงนี่ขึ้นเป็นร้อยเลยนะครับแต่นี้ขึ้นแบบ50กว่า100นึงอ่ะแบบ มันน้อยกว่ามากๆเลย อาจจะโหดกว่าสไปโนทั่วไปจริงๆนะเนี่ย เอ้ยมาแล้ว เอ้าเวล224แจมโอ้โหมาต้องหวดแล้วนะแบบเนี้ยมาดิ ตบเลยตบ ตบอีกตบซ้ายตบขวา แต่ดู stat สิโอ้โห damage เริ่มต้น500อ่ะโคตรแจม up เลือดก่อนเลยเดี๋ยวน้องตายง่าย มีความสุขงั้น part นี้คุณผู้ชมช่วยตั้งชื่อให้ด้วยนะครับว่าน้องตัวนี้อยากให้ชื่ออะไรดี ผมว่าน้องตัวนี้ต้องมีชื่อที่ดีๆแล้วแหละ ไปเดี๋ยวพาน้องกลับบ้านแล้วก็เวลไปเพลินๆด้วยนิดนึงนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปรีเกมก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ตัดเลย โอเคผมมาถึงบ้านแล้วนะครับแล้วก็พาน้องสไปโนกลับมาถึงด้วยก็ได้มาประมาณ 10,000 EXP นะครับน่าจะประมาณสัก40เลเวล ผมก็ทำเลือดมา 40,000 กว่าแล้วก็ damage 1,600 แล้วนะผมกะว่าจะทำ damage ได้ถึงสัก 2,500 นะครับคือแบบเอาดุๆไปเลยแล้วที่เหลือค่อยไปลงเลือดนะครับถ้ายัง level up อีกนะทีนี้เนี่ยผมอาจจะไปหา quest ดูนะครับน้องตัวนี้เนี่ยจะบอกได้ว่า quest มีอยู่ตรงไหนบ้างนะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลาเราไปลุยกันเลยไม่รู้จะได้ quest อะไรบ้างนะแต่ว่าบอสที่เราจะได้เจอนะครับมันจะต้องผ่าน quest เป็นร้อยๆ quest เลยนะครับซึ่งโหผมว่าคงได้นอกรอบอีกบานเลยแหละ <laughs> คือไม่รู้ว่าไอ้100 กว่า quest เนี่ยมันจะแบบนับยังไงนะครับแต่ถ้า100 กว่า quest ทำแบบที่เราทำใน part ที่แล้วอ่ะแบบเสร็จไปแบบเสร็จทีละ quest ทีละ quest เงี้ยผมว่า ไม่น่าจะใช่เรื่องที่ดี <laughs> โอเคแต่ก็ไม่เป็นไร เฮ้ยนี่โหนี่เวลอะไรเนี่ยอ๋อเวล150โอเคโอเคเข้าใจได้นึกว่า up damage มาขนาดนี้แล้วแบบยังตบไม่ค่อยเข้าอีก part นี้เรามาลองทำ quest แบบ ยาวๆเลยไหมสัก 2-3 quest นะครับเพราะว่า quest หนึ่งก็ยาวพอสมควรอยู่แล้วแหละเหมือนเราอยู่ในเขต quest แล้วนะครับแต่ไม่รู้ว่า quest ให้รับได้ตรงไหน ไอ้นั่นว่า quest เหมือนผมเห็นละสีม่วงสีม่วง น่าจะใช่นะครับ เฮ้ยไม่ใช่ว่ะเป็นแค่กิจธรรมดานั่นมันเป็นแค่กิจธรรมดา อย่าบอกว่าต้องวิ่งกลับบ้านจริงเนี่ยเอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงเจอแล้วโอเค start mission แบบธรรมดาก่อนแล้วกัน Let's start คืออะไรอ่ะ เฮ้ยเอ้าอ๋อต้องทิ้งน้องไว้ตรงนั้นเหรอ เฮ้ยโอเค เฮ้ยอย่าโอ้ยอย่าบัง เฮ้ย เฮ้ยอุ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 ้ยสนุกกะเนี่ยเฮ้ยดูสนุกจังอะเฮ้ยตรงนี้เราไปไม่ได้เหรอ โอเคโอเคโอเค อ๋อแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็จะโดนในตัวที่มันอยู่ตามปกติมันไอ้นี่อยู่ดีนะครับนี่เห็นไหม เฮ้ยหลบสิหลบหลบหลบครับ ไอ้พวกนี้นี่โอ้โหเราจะทันเวลาไหมเนี่ยเฮ้ยเนี่ยมันติดอีกแล้วว่าเพราะผมไม่ชอบไอ้พวกตัวเล็กๆเพราะอย่างนี้แหละไม่ชอบติดอ่ะหินเล็กหินน้อยก็ติดติดหมดทุกอย่าง วิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็ว โอ้โหนี่ขนาดว่าไอ้นี่นะเนี่ย ขนาดแบบง่ายเวลา5 นาทีเองอ่ะอุ้ยเราทำได้ดีอยู่เราทำได้ดีอยู่เฮ้ยเรื่อยๆเลยแบบนี้เรื่อยๆเลยเดินเดินอย่าติดอย่าติดเยอะอย่าติดเยอะขอร้องอ๋อมี boost ด้วยมี boost เอ้ย ใกล้แล้วใกล้จบแล้วผ่านครึ่งแล้วครับเราผ่านน่าจะเกินครึ่งแล้วอ่ะครึ่งแล้วแบบนี้ทำเวลาได้ดีแบบนี้ทำเวลาได้ดีตัวนี้ไม่มีกฎกระโดดเหรอโอ้ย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 ลอยลอยลอยอะไรเนี่ยโหมีเข้าถ้ำด้วยเว้ย ยี่ถ้ามันแข่งกับเพื่อนได้นี่คงจะสนุกน่าดูเลยนะครับ
Oi, let's move.
โอ้ย let's move อะไรแล้วก็ move อยู่เนี่ยมันติดอยู่เนี่ยเฮ้ย30แล้วเอ้ยติด boost ติด boost ติด boost อีก3อันเนี่ยมันเล่นเป็นตี้ได้ด้วยเนี่ย หรือว่ามันจะไม่ได้เล่นเป็นตี้แต่ว่าเราจะต้องแข่งกับ NPC หรือเปล่า
Victory lap.
ถ้าแบบว่าระดับที่ยากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
Look at you, top of the leaderboard.
เอ้ยเอ้ยนี่ไงโหเฮ้ยได้ Mastercraft เลยเหรอ
That tired me out, and I'm a
เดี๋ยวดูดิ เมื่อกี้เห็นแวบๆนะครับมันขึ้นแป๊บเดียวเองเฮ้ย Mastercraft Woolly Rhino Mastercraft Magmasaur อ่ะว้าวได้อะไรเนี่ยอ่านกบด้วยเหรออ่านหมูแล้วก็อ่านปลาหรือเปล่าน่าจะเป็นปลาแบบว่าปลาดึกดำบรรพ์ใต้น้ำนะครับเฮ้ยแจ่มว่ะดูดิได้แต้มมาตั้ง800มีอีกป่ะมีอีกป่ะเรายังไม่ได้เล่นนี่ไงได้อีกนี่ว่ะ โอเคเราเคลียร์แบบ อันนี้ไปแล้วใช่ป่ะ ไปเลย แบบนี้เราต้องต่อเลยครับว้าวสนุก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 แบบนี้สนุก <laughs> อ๋อเวลามันจำกัดขึ้นนี่ว่าโอ้โหแบบนี้ยากกันเนี่ยเราต้องมีแบบว่าลัดเลาะแล้วครับลัดเลาะแกมโกงแล้วไม่งั้นวิ่งเข้าไม่ทันแล้วเนี่ยเรามามัวแต่วิ่งตามเส้นไม่ได้นะเนี่ย มาแบบต่อเนื่องครับต่อเนื่องต่อเนื่องบูทแบบต่อเนื่อง เอา อู้เร็วมาก บูทแบบต่อเนื่องอย่าติดหินขอร้อง ถึงแล้วเว้ย
Get a victory lap.
วู้เฮ้ยแบบนี้สนุกกว่า <laughs>
Number one in the simulation.
เฮ้ยหูของอันนี้ได้ขั้น Ascendant เลยเนี่ยขอดูก่อนเลยอานบาซิโลมี Energy Build ด้วยเหรอ Go Stick ไปได้ปืนว่ะได้ Shadow Stick ด้วยเราแต้มมี 2,000 แล้วครับปั๊มแต้มแป๊บเดียวโอ้โหสบายใจโอเคมาลองแบบยากดูครับไม่รู้ว่ามันจะยากขนาดไหนเหมือนกัน ไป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 2 นาที2 นาที2 นาที ไปเลย boost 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 โอ้โหเราต้องหลบเองนะเนี่ยโอเคผมพอจะจำได้บ้างนิดหน่อยครับว่าตรงไหนที่จะติดบ้าง โอ้ยตรงนี้ไงมาถึงก็ติดเลยแม่งเลยวิ่งเร็ววิ่งเร็วอีกเร็วกว่านี้อีก เร็วกว่านี้อีกอย่าติดเร็วกว่านี้อีกฮึบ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 หลบหลบหลบให้หมดอย่าขวางไปได้อยู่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 ไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่เร็วบูท โอ้ เราพลาดไม่ได้เลยนะครับเนี่ยไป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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยติดอะไรวะเนี่ย โอ้โห ผมละเกียดจริงๆเลยว่ะแบบเนี้ย ชอบติดอะไรแบบไม่เข้าท่าเนี่ยดูดิดูดิมันเดินถูอะไรกับกูเนี่ยยังไม่ถึงครึ่งเลย เวลาผ่านไปครึ่งนึงแล้วเนี่ยชอบติดอะไรไม่เข้าท่าแบบนี้แบบมาเดินถูว่าติดหินเล็กๆปวดหัวจริงๆอย่าติดหินขอร้องไก่แค่หินก้อนแค่นี้ เดินข้ามไม่ได้จริงๆดิเราเพิ่งจะลงถ้ำเองอ่ะ เหลือแค่40กว่าวิเองเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่10กว่าวิโอ้ยขอร้องล่ะ12วิ12วิไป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 2อันเท่านั้น2อันเท่านั้น5วิ5วิเร็ว เร็ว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 1วิ1วิเอ้ยทันว่ะอุ้ยเหลือวินาทีสุดท้ายพอดี อ๋อ ผมว่าก่อนทำ quest ในพวกนี้เราไปล้างบางแถวนี้ไว้ก่อนเลยดีกว่าครับเราล้างบางแถวนี้ไว้ก่อนเลยนะจริงๆนะเงยติดอยู่นั่นแหละไปดูซิรอบนี้ได้อะไรบ้างอุ้ยหู เฮ้ย ถ้าเราตายนี่เราต้องกู้ศพเลยเนี่ยรองเท้า700 armor ว้าวแล้วก็ได้อานหมูด้วยได้หมวกกันแก๊สหมวกกันแก๊ส2แบบเลยอันนี้หมวกกันแมลงอันนี้หมวกกันแก๊ส และอันนี้อานจระเข้ armor 200เลยเหรอเฮ้ยหูผมว่าแจ่มวะเนี่ยเดี๋ยวเราลองดูดิว่าไอ้ร้านนี่มันมีให้แลกอะไรได้บ้างดูเผื่อไว้ก่อนเลยไงนี่คืออะไรอ่ะอ๋อได้ random gear นะครับแล้วอันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อนี้คือเอา engram point โอเค element 1อันราคา 2,000 เลยวะ มันแพงยังเลยอ่ะส่วนพวกนี้เป็นแฟชั่นเป็น skin เรารอกิจกรรมก็ได้เนี่ยไอ้มีชิบิด้วยโอ้โหชิบิราคา2 ล้านชิบิอะไรอ่ะ Legendary Random โอ้ ให้ผมว่าแจ่มมะเนี่ยแต่นี้เราเก็บไว้แลกของสำรองได้อยู่นะครับพวกแต้มอ่ะยังไงก็พอได้ใช้นะอาจจะแลกพวกเนี้ยดูแล้วมันน่าจะมีของดีนะครับทีนี้อันนี้เราทำอะไรได้อีกไหม
You keen for a race, Survivor?
เอ้า ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่แข่งแล้วไม่อยากแข่งแล้วจะไปที่อื่นจะไปลองอันอื่นผมไม่รู้ว่าถ้าแข่งไปอีกรอบนึงเนี่ยมันจะได้ใหม่ด้วยไหมนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวไว้ค่อยมาลองวันหลังนอกรอบเอาก็ได้
Smells bad.
เฮ้ยนี่มันป้ายอะไรอ่ะ เฮ้ยมีสนามบาสด้วยเหรอ
Breathing the poison without realizing it.
เฮ้ยเอ้ยมีสนามบาสด้วย เฮ้ยดูหูมีทำแท่นหินเป็น stadium ที่นั่งด้วยว่ะ เฮ้ยมาลองเล่นมินิเกมดิ นี่ปะทำอย่างงี้ปะไม่ใช่เหรอ อ๋อต้องฝั่งนู้นปะ เอ้ยโอเคเอ้ยอะไรเนี่ยเอ้ยโอเคอย่างนี้มันก็ไม่ค่อยยากป่ะถ้าเราชุดพ้นเขต3แต้มได้วะ ถ้าเราลองวิ่งมาโยนอ่ะ เอ้ยนี่ไงได้3แต้มจริงด้วยโอเค งั้นก็แบบนี้เลย เอาไม่ถึงอึ๊บ โอ้แบบนี้สบายแล้วแบบนี้2แต้มก็ได้ยืนโยนแบบชิวๆเลย แล้วไงต่อ
That's how it's done, huh?
เอ้ยโอเค นี่เข้าใจได้ครับเพราะว่ามันไม่ได้ยากของรางวัลเลยให้มานิดเดียว ฮึบ โอ้ยตายสิวะมันติดอะไรนักหนาเนี่ย เออ
Yes!
เย้
Time's up, Survivor.
เฮ้ยได้ซุปว่ะ
One for the record.
โอ้โหได้ Accident Buddha Shield อะไรวะเนี่ย โอ้ยมา สุดท้ายแล้ว3แต้มไปเลยไป3แต้มไป เอ้ย จบเด้
Another day.
โอเค
Success.
เราได้เฮ้ยอุ้ยเราได้ Ascendant Crossbow เฮ้ยแบบนี้มีประโยชน์อีกครับแบบนี้มีประโยชน์อีกอันเลย แจมทีนี้เรา ในเมื่อภารกิจนี้มันง่ายเนี่ยเราลอง ทำแบบง่ายดูอีกรอบหนึ่งนะครับไม่รู้ว่าจะได้คะแนนหรือของรางวัลอะไรซ้ำหรือเปล่าเอาแบบท่าสวยๆหน่อย เอ้ยเอ้ยหมุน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 ควงอ๋อมีปิดฉากแบบหมุนควงด้วยว่ะ โอเคได้อะไรบ้างเฮ้ยโอ้มันได้แต้มน้อยลงครับแต่ว่ายังได้ของรางวัลอยู่โอเคอย่างนี้นี่ก็ดีนะ
That's how it's done.
ถ้าเจอ quest ที่ง่ายจริงๆเนี่ยเราอาจจะปั๊มได้เลยนะครับเนี่ยแบบนี้แจ่มมะเนี่ยลองอีกสัก quest หนึ่งดีกว่านะครับก่อนที่จะปิดคลิปนี้กันนะครับคุณผู้ชม อันนี้ให้ทำอะไรอ่ะอุ้ยหู mission มีแบบ web search the pack อันนี้มี2 mission เหรอ ไปให้ทำอะไรอ่ะ อ๋อให้วิ่งเก็บตามพื้นโอเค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 ถ้าอย่างนี้ก็ไม่ยากครับวิ่งเก็บตามพื้นไปเรื่อย เฮ้ยรอบหน้าเราอาจจะวิ่งเองเลยป่ะถ้าเราวิ่งเองจะเร็วกว่านี้ไหมเพราะว่าแบบนี้น้องสไปโนเราวิ่งค่อนข้างช้าเลยนะครับโอเค
I found
วิ่งเองเลยกู
us.
เอาไปไหนล่ะ target หาย
Huh, will you look at that?
โอ้ยตีทีเดียวเฮ้ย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 อะไรอะไร อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย เฮ้ยทำไมตอนผมโดนฉกเมื่อกี้ไม่ตายอ่ะอ๋อมันเป็น target เหรอ โอ้โหทีเดียวก่อแตกจะบ้าปะเนี่ย เหลือแต่รองเท้าอันเดียว กูโอ้โหมีอะไรก็ใส่ไปก่อนเลยแบบนี้ เราละแท็กฟาวอยู่ตรงนู้น โอ้โหมองยากกันเนี่ยแอบมองยากขึ้นแล้วเนี่ย โอเคเราวิ่งเองไม่น่าจะดีนะครับ ไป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 ยาวๆเลย
Canvas.
โอ้ถ้าเจอแมงมุมแบบเมื่อกี้ไม่น่าดีนะครับมันดึงเราลงเลยอ่ะ โอ้โหตัวตั้งใหญ่ติดหินก้อนนิดเดียว ไม่ตายสิวะโอ้มันตัวมันอ้วบอ้าบเกินอ่ะ ดีนะให้เวลาเป็นชั่วโมงกับ quest เนี้ย เราพลาดอะไรไปหรือเปล่าเนี่ยเพราะว่ามันถึงเราจะข้ามจุดหนึ่งไปมันก็นับนะครับจุดต่อไปที่เราไปเหยียบอ่ะ อันนี้ไง kill target อีกแล้วเดี๋ยวไอ้นี่มันฉกเราอีกปะเนี่ย ฮะมันจะฉกอีกไหมฮะจะฉกอีกไหม จะฉกอีกไหม มาดิมาจะฉกอีกไหมฮะ อ๋อเราออกจากไอ้นี่เหรอเนี่ย เฮ้ยนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวจะหมดแล้ว อือหือ มันเยอะจังเลยวะ เราต้องรอมันเดินเข้ามาเหรอ มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับโอ้โหเวลพันเลยเนี่ย ถ้าเราไม่เอาสไปโนมานี่อาจจะแพ้แล้วนะครับเมื่อกี้ โอ้บาง quest มันก็ยากเหมือนกันแฮะ
Now that's what I call a hunt.
โอเค quest เสร็จแล้วแล้วคือถ้าจะเล่น quest ต่อต้องเดินกลับไปเหรอเนี่ยจริงปะเนี่ย โหวันนี้ได้ของเยอะมากเลยนะครับเนี่ยแสดงว่า quest นี้เป็น quest ที่ยากครับโชคดีที่เราเอาเจ้าสไปโนมานะเราได้ปืนมาด้วยนี่ว่า เนี่ยไม่ได้ปืนมาอีกอันนึงครับ ผมอยากจะวิ่งกลับไปจุดที่เจอ quest ก่อนแล้วจะ mark เอาไว้ครับเพราะว่า quest นี้ได้ของเยอะมากๆโอเค mark ก่อนเลยวันนี้เป็นอะไรที่สนุกมากๆเลยครับทุกคน ผมมีความสุข วันนี้ก็พอหอมปากหอมคอแล้วนะครับ ได้เล่นตั้งหลาย quest แล้วก็ได้น้องสไปโนเวล150ไปอีกผมจะพยายามรักษาตัวนี้มาให้ดีที่สุดเลยนะครับแล้วก็จะพยายามทำ quest เรื่อยๆเพื่อหาอานดีๆมาให้น้องมีเกาะเยอะๆนะใน part หน้าเนี่ยเราจะมาจับเจ้าตัวแมงมุมตัวนั้นเพราะว่า มันดูแล้วน่าจะแบบว่ามี mobility ที่สูงมากเลยนะครับ มันสามารถยืดได้ด้วยแล้วก็ยิงได้เหมือนสไปเดอร์แมนเลยนะ ผมเพิ่งไปดูข้อมูลมานะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่เข้ามารับชม ถ้าใครที่ชอบนะครับ ก็จะฝากกดไลค์กดติดตามไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ และถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ก็ช่วยปักกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้คงต้องลาทุกคนไปก่อนแล้ว ไว้เจอกัน part หน้าผม บ๊ายบาย วู้วันนี้แม่งสุดจัดเลย